ไปต่อนะครับ นี่ก็จะเป็น method ที่จัดตำแหน่งสตริงนะครับ จัดตำแหน่งสตริง ก็จะมี3 method นะครับ ที่ นิยมใช้กันบ่อยนะครับ ก็คือ center ljust rjust นะครับ3 method ก็คือกลาง ซ้ายขวานั่นเองครับ กลางซ้ายขวา ตัวอย่างครับ ตัวแปร a ครับ กำหนดค่าให้เท่ากับ Python Programming ครับ เหมือนเดิม ใช้คำสั่ง len ครับ แล้วก็ใส่ตัวแปร a เข้าไป len ก็คือ มันย่อมาจาก length นะครับ ที่แปลว่าความยาว ก็จะได้ออกมา 18 นะครับ ก็คือสตริงของเรามีความยาว 18 นะครับ 18 อะไรล่ะ 18 18 index นะครับ ลองนับดู 18 ตำแหน่ง 18 ตำแหน่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18มี 18 นะครับ เดี๋ยวลองมาใช้ method center นะครับ print ตัวแปร a จุด center center ใส่ความกว้างเข้าไปครับ 20 ความกว้าง 20 ใหม่นะครับ ใส่ความกว้างเข้าไป 20 คือสตริงของเราเนี่ย ไอ้ก้อนเนี่ยมันมี 18 ใช่ไหมครับ 18 <coughs> เราใส่ค่าเข้าไป 20 ก็แสดงว่า เท่ากับ 20 บวก 2 ใช่ไหมครับ 18 บวก 2 เท่ากับ 20 ก็คือมันจะเว้นไว้ 2 เว้นว่างไว้ 2 ตำแหน่งนั่นเอง เอาง่ายๆนะครับ ก็เพื่อเห็นภาพก็ขึ้นก็คือจะใส่สัญลักษณ์เข้าไปนะครับก็ใส่คอมมา สตริงเป็นบวกนะครับ เป็นบวก ผลลัพธ์ก็ตามนี้เลยนี่ ก็จะมีบวกอยู่ซ้ายขวานะครับ ของสตริงของเรา center ไอ้ method ที่ชื่อ center เนี่ย มันจะเอาสตริงของเราอะไปอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลาง เราใส่เข้าไป 20อ่ะ มันจะนับรวมกับสตริง ของเราด้วยก็คือ 18 นั่นเอง มันก็จะเท่ากับเพิ่มมาอีก2ใช่ไหม ไอ้2เนี่ยมันก็คือยังไงตำแหน่งนี้แหละที่ว่างไว้2ที่ เพราะ center จะทำให้สตริงของเราอยู่ตรงกลางนั่นเอง โอเคนะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาก็เป็น l just นะครับ ทำให้สตริงของเราอ่ะชิดซ้ายนั่นเอง ต่อไป a l just นะครับ ใส่ค่าเข้าไป30 30คือสตริงของเราเนี่ยไอ้ก้อนเนี่ยมี18 18เราใส่ไป30แสดงว่ามันจะเพิ่มมาอีกเท่าไหร่นะครับ เพิ่มมา12ใช่ไหมครับ มันก็จะเว้นไว้ว่างไว้12ครับ เพราะสตริง l just จะสตริงเราจะชิดซ้าย แล้วมันจะเว้นว่างไว้12ตำแหน่ง เพื่อให้เห็นภาพก็จะใส่สัญลักษณ์เพิ่มเข้าไปครับ ก็คือ backslash นั่นเอง backslash ก็จะออกมา12อัน อย่างนี้นะครับ สุดท้ายครับ r just ก็ตรงข้ามกับ l just เลยครับ ก็คือสตริงเราจะไปทางขวาครับ print ตัวแปร a dot r just ใส่เข้าไป20แสดงว่ามันจะเว้นไว้2ที่นะครับ เว้นไว้2ที่ คือนี่1 2นั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพก็เลยใส่ดอกจันเข้าไปนะครับเป็นสตริงเพิ่มเข้าไปจะเป็นดอกจัน2อัน อย่างนี้นี่เองครับ เดี๋ยว ลองไปเขียนโค้ดกันดูนะครับ ถ้าใครงงก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ ตัวแปร a เท่ากับ dog ลองใช้คำสั่ง len นะครับ เพื่อนับจำนวนสตริงครับ len ตัวแปร a ก็จะมี3ตัวนะครับ ก็คือ1 2 3นั่นเอง ลองใช้คำสั่งcenter นะครับ ตัวแปร dot s เอ้ยไม่ใช่ sc ลองกดแท็บดูนะครับ แท็บ ก็จะขึ้นให้เลยนะครับ center นี่ center ใส่วงเล็บเปิดปิด ใส่ค่าเข้าไปสัก ของสตริงเรามี3ใช่ไหมครับ ลองใส่สัก5ลอง shift enter ดู เห็นไหมครับไอ้สตริงของเราเนี่ย จะอยู่ตรงกลาง จากเดิมมี 3 ใช่ไหมครับ เราใส่ไป 5 แสดงว่าจะเพิ่มมาอีก 2 ก็คือจะอยู่ซ้ายกับขวา ซ้ายขวาเนี่ยฝั่งละ 1 เพราะ center จะทำให้สตริงของเราอยู่ตรงกลาง เพื่อให้เห็นภาพก็จะใส่สัญลักษณ์เข้าไป ใส่อะไรดีใส่ลบก็ได้ ใส่ขีด นี่ไง ขีด 2 อันก็จะเพิ่มขึ้นมา โอเคนะครับ นี่คือ center ครับ จะทำให้สตริงอยู่ตรงกลางนั่นเองเรามาตัวอย่าง L just นะครับ L just ลองกด L ตัวเดียวแล้วก็กดแท็บดูนะครับก็จะขึ้นให้เลย L just run code ดู สตริงของเราก็จะไปชิดซ้ายนะครับก็จะเพิ่มมาอีก 2 ตำแหน่งก็คือ เป็นขีดนั่นเองพอเราใส่ 5 เข้าไป สตริงเรามี 3 ก็เพิ่มมาอีก 2 <coughs> โอเคนะครับ R just ก็ตรงข้ามกับ L just นะครับ สตริงมันจะไปทางขวา นี่สตริงก็จะมาอยู่ทางขวา ขีดก็จะไปอยู่ทางซ้าย <coughs> โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น method ที่ใช้จัดตำแหน่งสตริงนะครับ ก็จะมี center L just R just นะครับ โอเค ผ่านนะครับ